สองศูนย์สองนะฮะ จี เอ จี เอ นะฮะ หมายเลขอะไรครับวันนี้ สี่ห้าสามหนึ่ง อ๋อ ป้ายเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วฮะ นี่ ป้ายดูชัดขึ้น อ่า คนก็ทยอยขึ้นไปนะฮะ แป๊บเดียวเองเหรอ อ๋อ มีพนักงานลงหนึ่งคนนะครับ
ผู้โดยสารทุกท่านที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำลงจากขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เขาเพิ่งประกาศนะครับ รถจะออกอยู่แล้ว
กับรถที่จอดประเทศไทยหนึ่งเป็นขบวนธรรมดาเครื่องนอกขบวนที่สองศูนย์สอง รับส่งผู้โดยสารเข้าสถานีปากน้ำพิษณุโลกปลายทางสถานีกรุงเทพ ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี คลองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ออกแล้วฮะ สองศูนย์สอง ช้ามาไม่เยอะมากเท่าไหร่ ป้ายสวยดีนะครับ นะ เพราะว่าถ้าเป็นป้ายเก่าเนี่ย มันจะเป็นป้ายแบบว่า ตัวอักษรเห็นไม่ชัด แต่นี้เนี่ย สีฟ้าชัด สีขาวก็ชัด ทั้งภาษาไทยกับอังกฤษ พิษณุโลกแบงคอก ออกไปแล้ว